ครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูKidJaPhakในมือถือกดติดตามตรงนี้แล้วกดแจ้งเตือนที่กระดิ่งได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูในคอมพิวเตอร์กดติดตามตรงนี้เลย โอเคครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับซึ่งในตอนนี้ฟีฟ่าก็ได้เปิดเซิร์ฟแล้วนะครับหลังจากได้ปิด ไปนะครับ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาตีบวกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นนักเตะไทย ซึ่ง ผมมีบวก4และบวก2จะตีขึ้นบวก5นะครับสำหรับทิตตองโดแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตีกันเลย ใช้แต้มด้วย ดูดิแม่งจะติดไหมแบบเปิดเซิร์ฟมาใหม่ๆอะโล่งๆหน่อย แล้วก็จัดใช้แต้มเลยเข้าไป3ทีตีเลยสั้นๆ ไม่รีรอบทิตตองโด1ใช้แต้มด้วย2มาเถอะบวก5 3ยังไงยังไงกดเลย บวก5ใช้แต้มที่ต้องโดมาหน่อยมาหน่อย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห คือแบบขนาดใช้แต้มด้วยนะเนี่ย กูคืนด้วยแม่งเอ้ย โอ้กูคืนแหก โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกเยอะแค่4 บวก 2ใช้แต้ม แตกกูคืนแหกโอ้โห เรียกได้ว่า ต้อนรับเปิดเซิร์ฟ ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆสำหรับการตีบวก พอดีครับนักเตะไทยเพราะว่าหมดไปแล้ว ก็คือเพราะแม่งกูคืนแหกด้วยแหละเลยไม่รู้จะไปซื้ออะไรเพิ่มขายนี่เลยครับเกิกฤทธิ์ขายทิ้ง โอเคขายไป ทำทุนซื้ออันนี้ดีกว่า ดิมิทรี ปาเยตขึ้นบวก8เพราะว่าตอนนี้นักเตะไทยเราหมดสลายไปแล้ว เซ็งที่ว่าจะมีบวก5ที่เป็นนักเตะไทยนะ แบบว่าอยู่ในทีม ผิดหวังก็ผิดหวังตรงประเด็นแม่งกู้คืนแหกด้วยเนี่ย เพิ่งจะเปิดเซิร์ฟต้อนรับได้ดีใช่ไหมโอเคครับก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่า ผิดหวังก็ผิดหวังมากๆแน่นอนแม่งแตกอ่ะ สำหรับนักเตะไทยนะครับอุตส่าห์คิดว่าจะเอาไว้ใช้บวก5ไว้ในทีมนะครับ แต่ก็ผิดหวังไปก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็น ทุนในการ ตีบวกตัวใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้สังเกตได้ว่าแม่งเหลือ5ล้านแล้ว ผิดหวังมากเมื่อกี้แม่ง ตีแตกอีกกู้คืนแหกอีก โอเคครับก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับและการติดตามครับขอบคุณครับ